ความหมายเพลงเปิดในยุคเฮเซเฟสที่ สอง หลายคนที่ได้ดูซีรีส์ไรเดอร์มันมีทั้งความสนุกและความมันและเสียงเพลง โอ พี ตอนเปิดเรื่องที่แหม่แต่ละเพลงมันเร้าใจเหลือเกิน แต่หารู้ไหมว่า title เพลงเปิดพวกนี้มันก็มีความหมายเหมือนกันนะครับ และวันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าตั้งแต่ดับเบิลถึง เจ โอ ตัวของเพลงเปิดนั้นมีความหมายอะไรบ้าง เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอะไรบ้าง หรือบาง title ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย งั้นเรามาดูกันในคลิปนี้กันดีกว่าครับ เริ่มต้นจาก Kamen Rider ดับเบิลกันก่อนเลยครับ อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าเนื้อเรื่องดับเบิลจะเป็นแนวสืบสวนคดีไขปริศนาในแต่ละตอน จะเห็นการว่าจ้างของหญิงสาวเพื่อให้นักสืบอย่างโชทาโร่ช่วยในการสืบสวนสอบสวน ซึ่งตัวอักษรที่โชทาโร่พิมพ์ดีดอยู่นั้นก็คือ Welcome to Windy City หรือคือเมืองที่เขาอยู่ฟูโตะเมืองแห่งสายลมนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนโชทาโร่ไม่ได้ทำงานคนเดียวครับ มีฟิลิปที่เป็นมันสมองให้กับโชทาโร่ในการสืบคดีต่างๆ ถ้าเกิดว่าเราเห็นในเพลงเปิดก็น่าจะมีการแบ่งครึ่งกัน เหมือนกับว่าสองคนนี้ทำงานร่วมกันตลอดเวลาครับ พร้อมกับเด็กสาวตัวป่วนที่มาคอยสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้กันเลยทีเดียวครับต่อมา Kamen Rider โอ๊ตครับ อย่างที่เรารู้กันดีครับว่า item ในเรื่องก็คือเหรียญครับ ซึ่งในเพลงพระเอกอย่างเอจิจะโยนเหรียญโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลย ตัวเพลงจะบอกถึงตัวละครทั้ง สาม ตัวนี้ครับ อย่างตัวเอจิอังฮินะ ซึ่งแน่นอนก็จะมีการ act ของไรเดอร์กันไปกันมา แต่ว่ามีซีนซีนหนึ่งครับที่ฮินะจะวิ่งไปหาพี่ชาย แต่ว่ามีผ้าแดงๆมากั้นเอาไว้ พอดึงออกมาก็ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ อันนี้น่าจะบอกว่าตอนนี้พี่คนที่เธอเห็นนั้นไม่ใช่พี่ชายของเธอครับ และผ้าสีแดงนั้นก็คือบอกถึงอังนั่นเองครับที่เป็นสีแดงซึ่งในซีนเกือบจบฮินาได้วิ่งไปกอดพี่ชายของเธอ ทั้งที่มีผ้าสีแดงกั้นเอาไว้ อันนี้น่าจะบอกว่าเขาต้องการพี่ชายถึงจะเป็นอังก็ตามครับ แน่นอนว่าเหล่าปีศาจดูโดดเด่นไม่แพ้กันเลยครับ เรียงตามสีกันเป็นขบวนแบบนี้ แน่นอนว่าพวกนี้ก็สำคัญในเรื่องเช่นเดียวกันเลยครับ Kamen Rider โฟเซ่พอเพลงเปิดก็มีคนบรรยายบอกว่าอวกาศที่เปลี่ยนไป Cosmic Energy อย่างไร้ขีดจำกัด เหล่าหนุ่มสาวได้เปิดประตูนั่นด้วย auto switch จงใช้มือคู่นั้นไขว่คว้าอวกาศซะ แน่นอนว่าคำพูดเหล่านี้บ่งบอกถึงธีมเรื่องว่าเกี่ยวกับอวกาศและผองเพื่อนว่าเห็นเหล่าเพื่อนมายืนเรียงกันแบบนี้ ยิ่งในตัวเพลงไม่ต้องสืบเลยครับคำว่าเพื่อนมาเต็มเลย เป็นการอยู่ด้วยกันระหว่างผองเพื่อน และจะโฟกัสไปที่พระเอกแต่งตัวแปลกๆเหมือนเด็กเกเรแต่ว่าเขากลับเป็นคนที่รักเพื่อนเอามากๆเลยครับ และแน่นอนเพื่อนแต่ละคนนั้นก็มีซีนเป็นของตัวเองครับ แนะนำชื่อตัวละครกันไปครับ และมีตัวละครหนึ่งครับที่ยิ้มแบบนี้แหมอันนี้ไม่น่าใช่คนดีแน่นอนเลยครับ น่าจะเป็นตัวร้ายซะมากกว่า ถ้าเกิดว่าใครดูโฟเซ่จบก็น่าจะรู้กันดีครับว่าชายคนนี้คือใคร และก็จบได้อนาถชาติชั่วมากๆเลย Kamen Rider Wizard ครับแหวนเวทมนต์วิสาดบีดจากที่เป็นความสิ้นหวังจะให้เป็นความหวังแน่นอนว่าเกิดมาขนาดนี้เวทมนต์มาแน่นอนครับท่อนที่ร้องว่า Showtime นั่นก็คือได้เวลาแสดงเพราะลีลาของพี่แกเด็ดเหลือเกินครับเล่นท่าเยอะไปเรื่อยในช่วงต้นเรื่องจะมีผู้คนมากมายและจะโฟกัสอยู่ไม่กี่ตัวละครครับซึ่งที่โฟกัสหนักๆเนี่ยก็น่าจะเป็นพระเอกอย่างฮารุโตะและโคโยมินางเอกของเรื่องครับที่ต้องสวมแหวนให้กันตลอดเวลาพร้อมกับวางสุญญาคาตในเรื่องนี้ถ้าใครดูจบก็น่าจะรู้ครับว่าจอมเวทสีขาวจะทำพิธีอะไรในคืนวันสุญญาคาตงานนี้ไม่อยาก spoil ไปหารับชมกันเองดีกว่าครับ Kamen Rider ไกมูธีมเรื่องเกี่ยวกับชุดเกราะและผลไม้ครับเห็นชุดเกราะมาเต็มแบบนี้เพลงเปิดของไกมูมีนัยยะที่ลึกซึ้งจริงๆครับอย่างตอนแรกที่โคตะพระเอกของเรื่องโดนขังและหายไปแน่นอนว่าเขากำลังก้าวข้ามอดีตและกำลังโตเป็นผู้ใหญ่แน่นอนว่าตอนช่วงแรกพระเอกจะชอบพูดกับพี่สาวของตัวเองว่าพี่ครับผมโตแล้วนะผมดูแลตัวเองได้ต่อมาเป็นซีนที่พระเอกปะทะกับบารอนคู่ปรับของเรื่องครับตอนช่วงที่เขาทะเลาะกันก็มีมือปริศนาที่หยิบล็อกซีดอันนี้น่าจะเป็นมือของมิจจี้ครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูในเรื่องก็จะเห็นว่าตัวละครอย่างมิจจี้เขาแสบจริงๆครับว่าง่ายคือตัวเสี้ยมแต่เขาก็ยังมีมุมมองที่คาดไม่ถึงเกี่ยวกับพี่ชายของเขาอย่างคาทาโทระครับที่มีความลับอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะไม่รู้และช่วงท่อนกลางมิจจี้ได้แปลงร่างเป็นไรเดอร์และทำลายกำแพงเพื่อเผชิญหน้ากับความจริงครับและความลับเกี่ยวกับป่าเฮลเฮมซึ่งแน่นอนในเพลงนี้จะมีเหล่าหนุ่มสาวเต้นระบำกันตุงแนงตุงแนงกันเยอะแยะและพวกเขาก็หายไปพร้อมกับหญิงสาวชี้อะไรบางอย่างนี่น่าจะบ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นความสนุกและความทรงจำแบบนี้จะหายไปแหม่ลึกซึ้งจริงๆครับ Kamen Rider Drive แน่นอนว่าเพลงนี้เพราะเหลือเกินครับซึ่งเนื้อหาเพลงนี้ก็ไม่ธรรมดาครับในช่วงต้นเรื่องจะเห็นพระเอกล้างรถและนางเอกวิ่งไล่จับซึ่งนี้จะบอกว่าพระเอกของเราเป็นคนชอบอู้งานต้องโดนนางเอกจับมาทำงานอยู่บ่อยๆครับและก็มีอยู่ซีนซีนหนึ่งครับที่เกิดการหน่วงแปลกๆซึ่งก็คือพลังของสัตว์ประหลาดในเรื่องนี้นั่นเองครับซึ่งก็มีแค่ chip card item ของไรเดอร์ไดเท่านั้นที่สามารถทำงานได้ในสถานการณ์แบบนี้ก็มีชายหนุ่มสามคนที่ยิ้มแปลกๆหรือหน้าบึ้งๆแปลกๆแน่นอนว่าทั้งสามคนนี้คือรอยมิวสัตว์ประหลาดในเรื่องนั่นเองครับที่เหลือก็น่าจะเป็นการโชว์ร่างโชว์ฟอร์มต่างๆอะไรก็ว่ากันไปละครับ Kamen Rider Ghost ครับตอนพระเอกรอยกากาศพร้อมกับความทรงจำของทุกคนกับเหล่าวีรชนที่มีความสัมพันธ์กับพระเอกธีมในเรื่องนี้ก็คือการใช้พลังของเหล่าวีรชนสมัยก่อนครับแน่นอนว่าเรื่องนี้ชื่อว่า Kamen Rider Ghost พระเอกก็ต้องเป็นผีไปเลยครับหายตัวซึ่งเราก็ได้เจอกับตาแก่ที่กระพริบตาครั้งหนึ่งซึ่งตาแก่คนนี้มีความลับแน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครทนดูโกจนจบเนี่ยก็น่าจะรู้ครับว่าเขามีความลับอะไรพร้อมกับชายหนุ่มสองคนที่อยู่ในโลกของกัมมะที่แววตาของเขามีเล่ sniper มากเลยล่ะครับแหม มีความลับเยอะไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใครไปติดตามชมเอาละกันครับ Kamen Rider Ex-Aid แน่นอนว่าพอเริ่มเพลงเปิดก็มีคำว่า game start หมายถึงเริ่มเกมครับธีมเกี่ยวกับเกมแน่นอนซึ่งก็มีนัยยะแอบแฝงเยอะมากจริงๆครับอย่างซีนพระเอกหายไปและกลับมาอีกครั้งพร้อมกับเห็นตัวเองที่กำลังยิ้มอยู่ครับพระเอกมีสองบุคลิกหรือเปล่านะแล้วซีนที่พระเอกหายไปนั้นพระเอกป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่าแล้วกลับมาก็มีสองบุคลิกอันนี้หรือเปล่านะอันนี้ต้องไปดูในเรื่องครับหรือไม่ก็พยาบาลอย่างอาสนะอันนี้ก็มีสองบุคลิกเหมือนกันครับเป็นป๊อปปี้ปีปาปะโปะหรือว่าไรเดอร์ที่รวมตัวกันในเกมแต่ว่าคนสร้างเกมอย่างดันครุโตะกับหันหลังหนีครับเป็นนัยยะว่าเขาเป็นตัวร้ายและหรือไม่ก็ซีนไรเดอร์โชว์ของและสู้กันเองอันนี้มีในเรื่องครับและเฉลยพระเอกตอนต้นเรื่องด้วยนี่เลยครับหันหลังคู่กับพระดอกแน่นอนใครที่รู้แล้วอย่าเพิ่ง spoil นะครับ Kamen Rider Build ครับเปิดมาก็มีคนบรรยายว่ามนุษย์เรานั้นได้เอากล่องปริศนา Pandora Box จากดาวอังคารมาไว้ที่โลกทำให้ญี่ปุ่นนั้นเกิดเมืองสามเมืองแน่นอนว่าเรื่องราวและจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ครับเป็นนัยว่าทั้งสามเมืองนี้ต้องห้ำหั่นฆ่ากันเองเพื่อครอบครองประเทศนี้แหมอันนี้ระดับประเทศไปเลยซึ่งตัวละครอย่างพระเอกอย่างที่ริวเซนโตะที่เก่งการคำนวณฟิสิกส์เป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะและกล้องก็โฟกัสไปอีกคนหนึ่งครับอย่างตัวของบันโจริวกาที่คนนี้ไม่เอาอะไรเลยครับพระเอกเขียนอะไรมาก็ไม่เข้าใจต่อยทิ้งหมดเป็นนัยยะว่าตัวของบันโจไม่ได้เก่งด้านวิทยาศาสตร์เลยครับและปริศนานางเอกของเรื่องที่กุมกำไลข้อมือแบบนี้แล้วตาเขียวด้วยอันนี้คืออะไรกันแน่ขอไม่ spoil แล้วกันครับให้เพื่อนๆไปดูเอาเองแล้วกันนะ Kamen Rider จี โอ แน่นอนว่าธีมเกี่ยวกับเวลามันก็ต้องหมุนนาฬิกาอยู่แล้วครับแต่ว่าตัวของพระรองอย่างเกตที่สะบัดผ้าทิ้งและโอมาจิโอเหยียบนั่นก็แปลว่าในช่วงเวลาในสมัยนั้นพระราชาอย่างโอมาจิโอกำลังเหยียบย่ำหัวใจประชาชนในสมัยนั้นอยู่ครับและตัวของไทม์แจ็คเกอร์ที่แวบไปแวบมาและตัวของนางเอกอย่างซุโคยมิที่วิ่งมาและไทม์แจ็คเกอร์ก็หายไปอันนางเอกน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่นอนเลยล่ะครับซึ่งความหมายของเพลงเปิดท่อนที่ร้องว่า Are you ready Are you ready
準備掴み取るのさ Are you ready?
นั่นก็คือเสียงของเข็มขัด Kamen Rider Build นั่นเองครับ เนื้อเพลงเปิดของ จี โอ เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับไรเดอร์แทบทุกคนในยุคเฮเซเลยแหละครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ขายดีเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าความหมายของเพลงเปิดที่แท้จริงของ จี โอ เนี่ยเป็นยังไง และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับอย่าลืมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับและวันนี้เรามีเสื้อหนังหมาสามร้อยบาทหนังแมวสามร้อยบาทและหนังหมี limited สี่ร้อยบาทส่งฟรีกันไปครับไม่รู้ว่าหมดหรือยังทักไปก่อนละกันนะครับและตอนนี้เรามี Super Thanks ด้วยถ้าเกิดว่าใครอยาก donate อยากช่วยเราสนับสนุนในการค่ากินค่าใช้ค่าทำงานก็อย่าลืม donate มาได้นะครับและก็ช่วยกัน support เรามาด้วยเพื่อเรามีกินมีใช้มีรับประทานอาหารกันต่อไปอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยใจกุญแจเนี่ยไปดูดขี้แมวด้วยปากของมาร์คเดอะแคน อ้อย